ปูแผ่นรองหนึ่งรอบ เพื่อที่มันจะได้ไม่รั่ว เดี๋ยวมาปูแผ่นหนาอีกอันหนึ่ง นี่ เราขุดหลุมใต้นี้เพราะว่าเราใส่ปั๊มน้ำ เผื่อเวลาเราถ่ายน้ำ นี่ อย่างนี้ มันจะได้เป็นหลุมเอาปั๊มน้ำใส่ แล้วก็เปลี่ยนน้ำนี่น้ำมันก็จะไหล ไหลลงมาที่หลุม ให้หนูดึง ผ้าใบหนึ่งแผ่นมันยะกว้างสามเมตรหก สามเมตรหกสิบ แปลงนี้มัน กว้างเมตรยี่สิบอันนี้ประมาณ ประมาณหกสิบ เหลือเหลือ ใช้ได้ เสร็จ เหลือปูสแลนข้างบน นี่เราใส่สแลนเข้าไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแผ่นละสอง สองเมตรแล้วก็สองเมตรยาวไปเลยโน่น เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำแล้วก็เตรียม ต้องไปเจาะแผ่นโฟมอีก มาดูโรงเรือนที่ทำ พายุ ก็เอาอยู่ ก็เราขุดนี่ ก็ขุด นี่เป็นคื่นฉ่าย อายุแปดวันหล่อด้วยน้ำนี่อยู่ในนั้น เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตจะถ่ายให้ดูอีกนะคะนี่เป็น เราใช้เป็นสีขาวด้านหนึ่งสีดำด้านหนึ่งสีขาวเราเอาด้านสีขาวขึ้นอย่างนี้ เดี๋ยวอีกหนึ่งอาทิตย์เจอกันมาดูมาอัปเดตแล้วก็อัปเดตให้ดูว่าวิธีการลง คื่นฉ่าย เอาลงในแผ่นโฟมยังไงนะเดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายให้ดู ไปพร้อมๆกันค่ะ นี่คลิปนี้ก็จะพาประมาณนี้พาดูโรงเรือน กับกล้าคื่นฉ่ายในถาดตรงนู้น โอเค